วันนี้มางานวันเกิดหลานนะครับ ก็จะมีขนมจีน อยู่ที่ประเทศ denmark อยู่ที่ประเทศ denmark กันนะฮะก็จะมีพวกดูนี่อาหารน่าอร่อยไหม อันนี้คือเป็นร้านอของฟิวชั่นสถานที่ของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศ denmark มากัน คนก็กำลังเริ่มมากันนะครับ อันนี้คือเจ้าของงานนะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <laughs> ไม่มีฟิลเตอร์นะจ๊ะ
โอ้ค่ะเหรอ
อันนี้ก็คือ
Du putter du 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 put
ครอบครัวผมนะครับ แล้วก็ลูกๆของเขา
มันอย่าเปลี่ยนนางกับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โคเซีย hvad du hedder?
สวัสดีค่ะฮาดูสวัสดีค่ะพี่เบียงดูมีลิลบวกให้ดูฮูซัม
Jamen, hvad siger hun?
ฮาดูเสียนี่เสีย
Prøv at se, fortæller, hvad du hedder.
สวัสดี
Fortæller, hvad du hedder. Sådan. Fortæl, hvad du hedder.
สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับพี่นาบีดิลูก
Yes. ออสการ์อันนี้ลูกชายพี่ชาย อันนี้ก็ลูกสาว อันนี้ก็เป็นลูกคนโต อันนี้ก็จะดื้อหน่อยนะฮะ Polizia, hvad du hedder? อับดิ อันนี้ก็คุณแผนเมืองยุโรปนะฮะ ก็เขาจะโด่งดังในเรื่องความเงียบ
อันขึ้นหน่อยแต่กล่องขึ้นหน่อยแท้
อันนี้ก็เป็นดีเจที่ดังในยุโรปนะฮะ
หาว่า
ก็คณะชื่อสามเดือนว่าง
หาว่า
คณะสามเดือนว่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกฝรั่งที่เขา <laughs> มาเที่ยวมากินเป็นของครอบครัวของอิจิตครับผม อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสาวๆที่อยู่เมืองยุโรปกันนะครับ ก็
เพราะว่าพี่อ้นนั่งระหว่างกลาง
ว่าไงจ๊ะ
จ๋า
เดี๋ยวไปใส่ฟิลเตอร์ให้นะจ๊ะ
โอเคต้องใส่
แต่วันนี้แต่วันนี้แต่งหน้ามาแล้วไม่เป็นไรหรอก วันนี้แต่งหน้าว่าสวยแล้วสวยแล้ว
สวยไหมคะ โอเคค่ะ
อ่า อันนี้คือแซนดี้นะจ๊ะ เขาเป็นสาวดังแห่งเมือง denmark เขาอยู่มาได้สองศตวรรษแล้ว ไม่มีอะไรเอาเขาลงนอกจากทักชิล่า
ไม่มีอะไรเอาเขาลงนอกจากลิฟต์
ถ้าใครมา denmark ก็ ไปหานางเจอได้นะฮะที่ ยอมฝวยนะเกิร์ล
เถ่าเอ้ย
ส่วนนี้คือพ่อใหญ่บ้าน ของเขาพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะอันนี้คือรู้จักสอนสินใจไหมฮะ เขามาด้วยชุดหมอลำซิ่ง พร้อม
สู้ที่เอาภูเขาบ้าง
อืม นี่ก็น้องอันซอน นี่ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเนี่ยครับบรรยากาศก็เป็นในนี้แหละอันนี้ก็สาวสวยอดีตสาวสวยฮะตอนนี้มีลูกสองแล้ว ตอนนี้วางมือแล้ว Hi.
Er det G, G, hvad hedder den der? C, D J I, C G I?
Yeah, yeah, D J I D J I อันนี้คือสองแฝด
สวัสดีครับเล่นบอลคุณครับลุงบีแล้ว กินกับ
อันนี้คือ ขุนแผน เมืองไวเลอร์ อันนี้คือแม่เล้า แม่เล้านะฮะ ส่วนน้องคนนี้ก็ เด็ก entertain เด็ก entertain นะจ้างมาจากไทย ค่าตัวสามแสน สามแสน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปตอนที่วงดนตรีมาแล้วก็ตอนนี้จะเป็นตอนที่กำลังจะกินข้าวแล้วนะครับอันนี้คือสาวสวย อ่าประกวดมาสามครั้งฮะ
ตกรอบทุกครั้ง
ตกรอบทุกครั้ง
ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่
ตอนนี้ก็เลยมาหากินยุโรปฮะ ประเทศไทยคือนางนางแบบไม่มีคู่แข่งแล้ว
หมดแล้ว
นางกวดมาหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็ มาตั้งปักหลักอยู่ที่นี่แหละ กำลังกำลังที่จะหาพ่อพันธุ์อยู่ กะว่าจะมีลูกมีเต้าอยู่ที่นี่ โอเค
ตำส้ม
นี่ครับแม่ครัวของเรา
แม่ครัว
ไม่ได้เห็นทุกงานนะนานๆทีจะปรากฏ
แม่ครัวจำเป็น
ใช่แล้ว
ไปลิ้นต่ำเผ็ดๆเนี่ยเด้อ
นี่หมูน้ำตกเป็นแซ่บ
สุดยอด
ครับ
อันนี้น้ำแจ่วมัน
เอากินละลายพยาบาลกินละลาย
ผู้จัด การใส่ซองนี่คุ้มเลย
อืม อือหือ อร่อยแล้ว สนใจส้มตำไหม เชดไฮยีน่าก็มาด้วย สวัสดีครับ bro
ไอ้หน้าตกเรือครับ
ไอพีเหรอ
ไม่ผมไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเที่ยวกับแม่แล้วไง
ททำไม อ๋อ สเปนเหรอ
วีซ่ามีปัญหาพี่
เพราะว่า
เราไม่มีการ์ดอันนั้นนะพี่ใช่
ไม่มีการ์ด
ไม่มีไม่มีการก็ไปได้นะ
ใช่อาจเราก็คิดอย่างนั้นนะ
ไปได้
ดื่มอะไรดื่มอะไรเราผมทำ
อ๋อพี่อ้นกับแฟนกับแฟนค่ะ ไม่ใส่ ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ได้ดีดีมาได้บ้าง
Shit, du skulle rig, mand.
มาเขียน
Det fuck, man. Shit, man.
เดียวกัน
Du er rig nu.
มันมีอย่างในซอง
Shit, ได้ผลด้วย
โอ้จะหลอกจะแรงพอถึงปลายแรงก็รูปก็รอยฝนก็ตกมาห้อยก็ถึงเวลาก็ฝากขอตก คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้โอ้ ละนอ โอ้ ละนอ ยังโกที่ต้องยังโกที่ต้องยังโกที่ต้อง เอายังเห่ายังน้องเห็นลุงโฮกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงแต่กลับมายามจะต่างไปไกลโอ้โอ้ ละนอ จากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เฮายังที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาเทพอินอีสานและร้องได้